ของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะ อย่างที่เราเนี่ยนะคะก็เคยได้มีการพูดถึงไปนะคะ เกี่ยวกับผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะ ว่าครั้งนี้เนี่ยหมอลำเสียงวิหกนะคะ ก็ได้มีการเดินสายออกงานนะคะ ในหลาย ๆ งานเลย ก็เรียกได้ว่าแต่ละงานเนี่ยก็คือปังจริง ๆ นะคะแฟนๆหลาย ๆ คนก็ต่างมีการมาติดตามสนับสนุนนะคะ แล้วก็พูดถึงกันเนี่ยอยู่เรื่อย ๆ เลยนะคะ ก็ถือได้ว่าแฟนๆยังคงมีการสนับสนุนนะคะแล้วก็ติดตามในหลาย ๆ งาน อย่างตารางงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นได้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในโซนของภาคอีสานนั่นเองนะคะแฟนๆก็ต่างมารอรับชมนะคะ แล้วก็มาติดตามกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามีอีกหนึ่งผลงานที่ได้มีการอัปเดตออกมานะคะ ก็คือทางบอสนกพงศกรเนี่ยจะมีการปล่อยเพลงเดี่ยวนะคะ ออกมาให้เราเนี่ยได้รับชมกัน ก็เหมือนว่าครั้งนี้นะคะ หลายๆ คนก็ต่างตื่นเต้นกันเหมือนกันเพราะถือได้ว่าเป็นเพลงเดี่ยวนะคะของบอสนกเนี่ยในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ที่ผ่านมานะคะ ถ้าเราเนี่ยได้เห็นกันก็น่าจะเป็นผลงานเพลงคู่นะคะ กับตอนนั้นยูกิเพ็ญผกานั่นเองก็มีหลาย ๆ เพลงเลยที่ได้มีการปล่อยออกมา แล้วก็ทะลุล้านวิวเนี่ยไปด้วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะสำหรับเพลงใหม่นะคะของบอสนกพงศกรที่จะมีการอัปเดตออกมา โดยในครั้งนี้นะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะ ผ่านทางหน้าแฟนเพจนะคะของหมอลำเสียงวิหกนั่นเองแฟนๆหลาย ๆ คนนะคะ ก็ต่างมีการรอติดตามนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะเราเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าทางแฟนเพจหมอลำเสียงวิหกนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพเบื้องหลังนะคะ เหมือนว่าจะเป็นเบื้องหลังของ เอ็ม วี ที่จะมีการปล่อยออกมานั่นเองนะคะ ก็พอจะแบบว่าเดาๆเรื่องได้ว่าจะออกมาประมาณไหนนะคะ ก็ถือได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็น่าติดตามมากจริง ๆ ครั้งนี้นะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าวาสนาบ้างบ่สมดังมโนหมาย ความฮักชายเลยกลายเป็นสิ่งบ่ถูกต้องอ้ายขอหลีกทางให้เจ้าเฮียงเขาล่องซ่องอ้ายขอโทษเด้อนางน้อง ย้อนอ้ายมันคนจน ขอโทษเด้อก้อนคำนกพงศกร สิบสอง มีนาคมนี้ชมพร้อมกัน ทางช่อง YouTube ค่ายเพลงเป็นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยนะคะจะได้มีการมาพูดถึงกันนะคะ ครั้งนี้นะคะก็ได้มีการปล่อยนะคะเป็นภาพบรรยากาศใน เอ็ม วี ออกมาก็เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะบอสนกนะคะก็ได้เปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยนะคะได้มีการเล่น เอ็ม วี กันเนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะคะ ทั้งพระเอกคนใหม่อย่างพระเอกเขตนั่นเองนะคะ แล้วก็นางเอกใหม่ป้ายแดงที่ขึ้นรับบทเป็นนางเอกเต็มตัวอย่างแพรวธิดานะคะ โดยในครั้งนี้นะคะก็มารับบทนางเอกพระเอกนะคะในเรื่องนี้ รวมทั้งอีกหนึ่งคนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นทีมงานของหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะ ที่ครั้งนี้เนี่ยก็ทางบอสต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ให้โอกาสนะคะ จากคอนวอยเสียงวิหกเนี่ยสู่การเป็นดาราเฮียป่องอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าเอาทีมงานของพี่ๆคอนวอยเนี่ยนะคะ มาร่วมเล่น เอ็ม วี ก็ถือได้ว่าเปิดโอกาสนะคะ ให้กับแบบว่าทีมงานในวงเนี่ยได้มาร่วมเล่น เอ็ม วี ในครั้งนี้นะคะ ทางบอสนกก็ได้มีการอัปเดตนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็น เอ็ม วี ที่น่าติดตามจริงๆ ซึ่งครั้งนี้นะคะบอสนกเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบว่ามีให้ทีมงานหลายๆคนนะคะ น้องๆนักแสดงเนี่ยมาร่วมเล่นด้วยครั้งนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามมากจริงๆ แล้วก็ได้เห็นถึงแต่ว่าบรรยากาศหลังเวทีประมาณนี้นะคะ เราก็ต้องมารอรับชมกันนะคะ ว่าเพลงนี้เนี่ยจะออกมาเพราะแค่ไหนนะคะ ในวันที่ สิบสอง มีนาคมเนี่ยนะคะก็จะได้รับชมพร้อมกันอย่างแน่นอนนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ